มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นชม ผบมทบสามสอง กระโดดน้ำช่วยคนขับเก๋งตกคลอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทาง เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าวิสุทธิ์ จันตาฟั่นได้เผยภาพอุบัติเหตุรถตกคลองบริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ทางพลตรีจีรวัฒน์จุลากุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมด้วย สิบเอกณัฐพงษ์ใจยะธิ พลขับ กำลังเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ช่วงเช้าระหว่างทางนะคะ พบอุบัติเหตุขับรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองจึงพากันกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือทันทีค่ะ ทำดีไม่มีใครเห็น ไม่มีข่าวเลย นายทหารชั้นนายพล พลตรีจีรวัฒน์จุลากุล ผบมทบสามสิบสอง กระโดดลงไปช่วยคนขับรถตกคลองที่อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเช้าวันนี้ เวลาประมาณ หกโมงเช้า พร้อมกับพลขับ ทหารขนส่ง สิบเอกณัฐพงษ์ใจยะธิช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุให้รอดชีวิตได้อย่างน่าชื่นชม ทหารมีไว้ทำไม เสียสละจนลืมแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ